สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Ryo adventure กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Uno กันนะครับ แต่เล่นใน iPad นะครับ เพราะไม่รู้จะเล่นกับใครเลย เพราะตอนนี้ยังไม่อยากเล่นที่บ้าน โอเค งั้นเราจะมาลองเล่นกันดีกว่านะครับ เอาอะไรเนี่ยโอเค เราจะเล่น Uno Classic Mode ก่อนนะครับ แบบนี้แล้วกัน Single มาซุ่ม จะได้เล่นกับ คนเก่งไหม มาเลยระดับเหมือนจะเก่งกว่าเราปะดูไม่ออกเหมือนกัน โอเค ได้ โอ้โห ตาเราใช่ไหม ขอเจ็บไปก่อนแล้วกัน วันนี้เราโชค
Skip.
ดีนะอ่ะ มันตาเรา มาปลาข้ามเลือดปลาข้ามเลือด
Skip. Skip.
ข้ามอีก ตาเรา0ไป มีก็ใช้ไปก่อน ไม่มีค่อยใช้ ตาเรา มาบวกสีเขาเลย เปลี่ยนเป็นสีแดง
Red. Draw four.
อุ้ย โอเค มา เขาร้องไห้เลย ตาเราบวกสีเป็นสีแดง
Red.
บวกสีเพิ่มสิ
Draw four.
เออ <laughs> สอง Uno Uno Uno
Uno. Reverse.
ย้อนกลับตาเรา Uno yes เป็นไง
Red.
บอกแล้วผมเก่ง
Super duper.
ได้แล้ว โอเค โอ้ ภาษาจีน เล่นกับคนจีนเหรอ อยู่กับ น่าจะอยู่กับคนนี้นะ อะไรเนี่ย เดี๋ยว มองไม่เห็น ลง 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 ตาเรา บวก2เอาเขามีบวก
Draw cards.
บวก6เพื่อน เสียใจด้วย เราไม่มี เพ
Reverse.
ย้อนกลับ ก็ตาเขา 5
Reverse.
ย้อนกลับ ตาเรา โอ้ยไม่มีอ่ะ
Uno. Skip.
อูโน่แล้วเพื่อน เพ เพื่อนมีโอ้ย ก็จะอูโน่
Reverse.
ย้อนกลับ เพื่อนไม่มีอ่ะ
Uno. Yellow.
อูโน่ yellow เหรอ การ์ดแบบที่แบบเราใช้เลย
Skip.
ห้ามคนนี้ เอ้า เขาไม่มีเปล่า โอ้ แพ้ โอ้ my god เอาคลาสสิกนี่แหละ คูณ200คืออะไร ไม่ได้หรอ ไม่รู้อะเล่นไม่เป็น เอาแบบปกติก็ได้มั้ง มา จะสู้กับใคร โอ้ แรงเดียวกับเราปะเนี่ย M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  โอเค แล้วก็มาเริ่มกัน ได้เป็น โอ้ นี่ อันนี้อีโมจิตาเรา เอาสีเขียวห้ามไปก่อน บ๊ายบายเพื่อน มา 9 9 อันนี้ตาเรา 0 ไป มีไหม 5 8 8 พอดี เปลี่ยนสีแล้ว เราชนะอยู่แล้ว แต่เขาอีก โอ้ย2อีกบวก2แต่เราก็มีบวก2นะเราโต้กลับไม่ได้หรอก ย้อนกลับแต่เราห้าม เอ้าทำไมย้อนอ๋อ เมื่อกี้เขาย้อน มาหยิบอูโน่1ไปเล่น ตาเขา ตาเราหยิบ ไม่มี โอ้ my god เฮ้ย สีเขียวมีพอดีมีสามอันด้วย ฮะ โดนบวก6ก่อน ห้าม3ดีไหม อันต่อไปน่าจะ3ดีนะ เราไป2โอ้ยอูโน่แล้วเราแพ้แน่เลย มาบวก2เป็นไง เฮ้ย จบเหรอ โอ้ my god เราวินเหรอ โอเค โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็ขอเป็น สู้กับคนที่ไม่เก่งแล้วกัน ขอร้อง
เอาเรียนให้บอกว่าช่วยบอก
M M M เหมือนเดิม มา ขออะไรดีมีสกิปด้วยเหรอเพิ่งเห็นให้ไปแล้วกัน มาบวก2ไปเลยเพื่อน โทษทีนะ มาเร็ว สีเขียว มีบวก4ด้วยโอ้ my god ถ้ามีอีกน่าจะโชคร้ายแต่เรามี7ครับแล้วก็ไม่โดนด้วย
เร็วมานั่งข้างล่างดิมา
มา Among Us Uno 3คน เร็วๆสิ กิฟไปช้า ช้า มีบวก4ด้วย เฮ้อตายคนหนึ่งคนนี้ ย้อนกลับคนนี้ได้ เราเอาบวก2นี้ไหม เอาบวก2ไปโดน
ทำนี่บอกว่าทำมาให้มาเลยมา
ย้อนกลับอีก
<laughs> นึกว่าทำอะไรต้องนาน
5
เรจะเข้าเองใช่ไหมล่ะจะลองเข้าเองใช่ไหมอ่ะโอเคโอเค
โอเคมาเร็ว มา เราไม่มีก็ต้องจั่ว โอ้ได้บวก2อีกแล้ว 8 โอเค 3 4 4มีพอดี ไม่จั่วเพิ่มหรอก โอ้9สีเหลืองเหมือนเดิม
ABT
โอ้ย้อนกลับ ย้อนกลับอีกย้อนกลับไม่ได้เหรอ
9V นี่
หา อยากได้บวก2บวก2โอ้1
มาเถอะมาเดี๋ยวมาช่วยมา
โอ้สีเขียว ตาเราปะไม่มี
อ่ะ
โอ้ย อะไรเนี่ย7เขามีไหม น่าจะมีนะ มีไหม ไม่มีหรอ บวก2โอ้ย น้อย บังอาจมาก ย้อนกลับ เฮ้อ โอ้ no เขาได้ที่1ไปแล้วอะ เรามี4 2แล้วก็ย้อนกลับขอย้อนกลับ เป็นสีบ้าง
P ตัวใหญ่ P ตัวใหญ่
กูจ็อบอีก
W O
เราก็มีการ์ดน้อยสุดแล้วนะทำไมเราไม่ได้ที่1อ๋อเราได้ที่2แล้วตอนนี้6 4เฮ้ยเราได้ที่1มา อ๋อหมดกล่อง
โอเคเข้าได้แล้วใช้ช่วยตรงไหนบอกมา
เอ้า โอ้ยเวลาหมด ลืมดู
แต่ให้มา
มาอีกแมตช์หนึ่ง โอเค
ใน ตอนนั้นนี่คือเอง
ต่อไป
ตอนนั้นนี่คือเองนะ
โอเค
It was today.
โอ้ได้อยู่กับ VIP ด้วย มา
ผม
น่าจะชนะนะอยู่กับ VIP ลง4 2ใบเขาก็ได้บวก4เหมือนกัน เอ้ยเขาไม่ได้บวก4แล้วก็ไม่ได้บวก4แต่ได้เป็นเปลี่ยนสี
เดี๋ยวให้มาแปลก่อน วันนี้มันเป็นวันแข่งใช่ไหม competition แปลว่าแข่งใช่ไหม
ย้อนกลับ
It was nearly time nearly เกือบจะถึงเวลา
โห
ที่เขาจะต้องแต่ง but แต่ว่าแต่ใช่ไหม
เขานี่แบบทีมเวิร์กมากบวก2ให้เราอีกโอ้โห
partner partner Jenna was late
เอาเลยเพื่อน
late
ไม่ใช่บวก4เหรอ
Where is Jenna เออแม่เขาก็
Yellow
อะไรนะ
เปลี่ยนสีเหรอ
Where Mom
ตาเราเอาอะไรดี
I am sorry
เอาปะเปลี่ยนสี เพื่อนมีสีฟ้าเอาสีฟ้าแล้วกัน
Jenna is ill
สีฟ้า
She can come แต่ไหนพอจะเดาประโยคนี้ได้ไหม
มาเพื่อน
พอ
เวลาอย่าหมดแล้วกันอู้
แม่เขา
ไมโครโฟนไมโครโฟนอะย้อนกลับไป
ใจเจนน่าอิวอะไร
เพื่อนมีไม่ใช่หรอ
ป่วย เจนน่าป่วย
ใช้สิ
ติดกับอิวเหมือนกัน
ใช้สิ
แฮร์รี่ saw
ไม่ใช่หรอ เออกว่าจะใช้
you know what
เขามีด้วยโอ้โอ้เมื่อกี้แบบหมดเกือบหมดละ
he has to do แฮร์รี่ก็เห็นว่าแบบพี่ชายเขาแบบ
ตาเรา
เสียใจขนาดไหนใช่ไหม
เอาเป็น
เขาก็รู้ว่าเขาควรทำอย่างไร
6โอ้ยทำไมสองใบไม่ได้ ปกติทำได้ไม่ใช่หรอ ถึงปกติไม่ได้
And shuffle แฮร์รี่ smile he
อูโน่แล้วเหรอ โอ้โอเราคิดว่าเราน่าจะแพ้
then
ย้อนกลับดีไหม
just mark
เอาปะ เป็นสีเหลืองเพื่อนมีสีเหลืองสองอัน
Harry when what We did it, said Harry. We won.
มาแปด
Thank Harry that what we
เออเพื่อนมีเปล่า น่าจะมีนะ อย่าบอกนะว่า เออจบเกมแบบนี้เลยเหรอ
จะไม่รู้ว่าการเต้นมันสนุกขนาดนี้
My God
ไปทำโจทย์ตอนนี้ต้องอ่านกี่ใบ
โอ้โอ
สาม